ดีค่ะ จากช่อง Sundayforever นะคะ ดูสัตว์เลี้ยงแตงไทยค่ะ แตงไทยเป็นนักล่านะ แตงไทยกำลังหาล่าอยู่อะล่าอะไรลูก ลูกจะไปล่าอะไร แตงไทยจะล่าอะไร ฮะ อะเดินกลับไปกลับมา แตงไทยเดินกลับไปกลับมาจะล่าอะไรลูก มีอะไรให้แตงล่าบ้างเนี่ย มีอะไรให้แต่งล่าบ้าง ฮะ นี่ เฮง อ่ะเหนื่อยละ แตงไทยเหนื่อยละ แตงไทยจะปวดอึเปล่าเนี่ย แตงไทยจะไปเข้าห้องน้ำไหมเนี่ย จะอึดีไหมเนี่ย จะอึดีไหมเนี่ยจะนอนหรือจะนอน หรือจะนอนตรงบันไดดีแน่ดมกลิ่นดมจุ๊ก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 ดูสิ เอาดมกลิ่นดูดิเอากุ๊ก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 โพสท่าซะหน่อย เก๊กหล่อซะหน่อย เรามีกล้องถ่ายแล้ว เก๊กซะหน่อยสิอ่า นี่เลย นี่เลย โพสท่าซะเลยเนี่ย อ่ะปวดอึอ่ะปวดอึอ่ะไปละอ่ะไปละไปละปวดอึแล้ว มาดูน้องเฮงเฮงนะคะทุกคน เฮงเฮงก็นอน ตากแอร์ตู้เย็น ปิดตู้เย็นก็ร้องจะเปิดให้ อะร้องอะไรเลยลูก ก็นอนอย่างเดียวเลยเฮงเฮงก็นอนอย่างเดียวนะคะ เฮงก็นอนอย่างเดียวนะหรอตื่นมาแล้วเฮงเฮงก็ได้
มามามา
อาชุดล่อ
แม่จะเปิดประตูให้นะ
ไหนไม่เปิดประตูให้
ก็หนูอึดอัดแล้วหนูอึดอัดเอา
ไม่มีใครเปิดประตูให้เลย
ก็หนูก็อึดอัดอะครับ
ไม่มีใครเปิดประตูให้อ่ะ
มาอันนี้ลงไปแม่ก็เปิดไม่ได้นะ
ไม่มีเลย
เข้าไปเข้าไป
เปิดประตูให้เลยไงฮะฮะ ไปเดินสำรวจก่อน เดินสำรวจก่อนนะ ฮะ เฮงเฮงอ่ะ เฮงเฮงอ่ะ เฮงเฮงก็จอดเหมือนกันไปทำอะไรนะ ไก่เป็นคงจะออกตัว อะเชะ อะเจ๊ะเอ้า อหย่าง เอามือมาเตาะแตะเขาอีกแล้ว แตงไทย อะไรของเธอ เอามือมาเตาะมาแตะเห็นป่ะมาซอกเอามือมาเตาะมาแตะ เป็นไรลูก โอ้ ย ทำมาเป็นเตาะมาแตะมาเตอะมาแตะ อ้า ทำอะไร เธอทำอะไร ฮะ เธอทำอะไร หืมแหนง ทำอะไรอ่ะ หืมไปแล้ว โดนแอบถ่ายไปแล้ว <laughs> แอบถ่ายไปแล้ว ฮะ รู้ว่าเข้ากล้องอะไปแล้วเอาไปแล้ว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  เอ้ยกอดคอเลย
อย่าไปขี้อย่าไปขี้ใส่ห้องแม่ฉันนะมันบอก
อากา
อีดื้อมันบอก
ปิดประตูด้วย